อินข้าวินข้าวก็มีกินเสร็จแล้วเอา่องมันใบาิเก็บไว้นดูนะอันอ <c oughs> อนี <c oughs> ป้ป๋าอร่อย กินดีโกคนไรแน่วะเอาะเอาเนี่ยกินกันนั่นเอมันเนี่ยเยอวกว่าน้องกุงดูกย่านี้เตุน้อาชาไปลองตุ่น้อาชาเมื่อคำว่าจำไหม